ครับ เอาสวัสดีพี่น้องนะครับ พ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดเด้อ สำบายดีคู่ผู้สุคนนะครับ พ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ซุ้มประตูนะครับ สาเกตนครนะครับ อันนี้เป็นซุ้มประตูสาเกตนครนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตั้งอยู่หม่องใดครับ ตั้งอยู่ก่อนสิเข้าบึงพลาญชัย ก่อนจะเข้ามาแถวสนามจอดรถของหอโหวดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดเอาบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นจังใดนะครับ ในพื้นที่บริเวณหน้าซุ้มประตูสาเกตนครนะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดเบิ่งทางพุ้นก็สิเป็นทางบึงพลาญชัยนะครับ ทางพุ้นก็บึงพลาญชัย อันเหลียวเห็นตึกหลังพุ้นก็สิเป็นสถานศึกษานะครับ อาชีวะนะครับ สถานศึกษาอาชีวะนะครับ โรงเรียนอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดนะครับ ต่อมาก็สิเป็นไปรษณีย์ ไปรษณีย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต่อมาก็สิเป็นโทรคมนาคมนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ต่อมาก็สิเป็นสถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สถานีตำรวจภูธรร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ต่อมาทางพี้ก็สิเป็นธนาคารออมสิน เลยลงไปเห็นตึกหลังใหญ่ๆ สูงๆ ไกลๆ กันจะเป็นโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิเป็นศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นจังใด หลังจากชมประตูแล้ว เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดเดินทางเข้าไปนะครับ ไปเบิ่งทางด้านบึงพลาญชัยนะครับ ประตูเข้าบึงพลาญชัยหนุ่มร้อยเอ็ดก็คงจะบ่ได้เข้าไปนะครับ มาเบิ่งซุ้มประตูนะครับ ความใหญ่ความหยังกับซุ้มประตูสาเกตนครนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันไปนะครับ เอา ก็เบิ่งบึงพลาญชัยก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไปหอโหวด เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดจะเข้าไปเบิ่งหอโหวดนำกัน เอา บางทีก็อาจจะขึ้นไปชมหอโหวดนำนะครับ มีสิบ่ได้มีโอกาสนะครับ เพราะว่าหนุ่มร้อยเอ็ดก็ยังมาติดอยู่กับลูกค้าอยู่นะครับ เพราะว่าพาเพิ่นมาหอโหวด ทางพุ้นก็สิเป็นบึงพลาญชัยนะครับ เป็นบริเวณบึงพลาญชัยนะครับ อันเหลียวลงไปที่เห็นก็สิเป็นศาลหลักเมือง เจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองนะครับ ของบึงพลาญชัยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ เอาบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เจ้าพ่อมเหสักหลักเมือง ของจังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ มาเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวร้อยเอ็ดก็มาเบิ่งเด้อนะครับ มาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนี่ละ เบิ่งในคลิปของหนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผู้ใดต้องการมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ทางพุ้นก็สิเป็นทางวัดบึงพลาญชัยนะครับ อยู่ข้างๆ บึงทางทิศตะวันตกนะครับ ของจังหวัด ของบึงพลาญชัยนะครับ ทางนี้หนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกัน เอาเพิ่นเฮ็ดหยังไว้ เดี๋ยวหนุ่มพาไปเบิ่งนะครับ เพื่อเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เพิ่นก็สิมีงานนะครับ งานกาชาดไวๆ นี่ล่ะนะครับ เอามาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับว่า อันนี้เพิ่นก็ได้สิ่งจักสานมานะครับ อันน่าจะเป็นซุ้ม แล้วก็เป็นเปลนอน เอามาตัดเคิ่งนะครับ มาเฮ็ดเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้ม บรรยากาศให้เบิ่งกันนะพี่น้องนะครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ นะครับ นี่บรรยากาศซุ้มนะครับ จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็บ่ดีนะครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศ เอามาเฮ็ดประติมากรรมให้เบิ่งกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของหัตถกรรมฝีมือของชาวอีสานนะครับ ยามกลางคืนก็น่าจะมีหลอดไฟมาติด ก็คงจะงามพอสมควรนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ นะครับ เอามาทำเป็นแปลกๆ ดีนะครับ ให้เบิ่งกัน ซุ้มเลี้ยงไก่นะครับ คนมักของขลังก็สิมักแบบนี้ละนะครับ เอาเดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ เวลามีงานก็เป็นลานการแสดงกลางแจ้งและลานออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับ มาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดเข้าไปทางหอโหวดนะครับ ให้เบิ่งว่าหอโหวดนะครับ ความสูงก็ 101 เมตรละพี่น้องนะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดพาไปเบิ่งด้านในกัน ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดสิพาเข้าไปเบิ่งด้านในว่าในบรรยากาศเป็นจั่งใดนะครับ การจำหน่ายตั๋วจำหน่ายหยังนะครับ เอามาเบิ่งชัดๆ กันนะครับ จั่งอลังการงานหอชมเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สัญลักษณ์คือหอโหวดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดพาย่างไปนำกันนะครับ พี่น้องก็มาหลายๆ นะครับ พี่น้องก็มาหลายพอสมควร นี่ครับ เอาด้านเข้าไปด้านในก่อน ก็สิมีพี่น้องเพิ่นมาเที่ยว มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็คงจะหลายพอสมควรนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมนะครับ ต่างๆ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดเบิ่งนะครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งด้านในกัน ก็สิมีทางขึ้น ผู้ใดว่างๆ ก็มาเที่ยวนะครับเด้อนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ใจกลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็สะดวกสบาย มีที่จอดรถกันนะครับ ถ้าไผต้องการขึ้นก็สิมีลิฟต์พาขึ้นนะครับ บ่ได้เดินขึ้นนะครับ เอาทางขึ้น เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดไปเบิ่งกันก่อนนะครับ ว่ามีหยังแน่นะครับ เอาจองตั๋วจองหยังกันเท่าใดนะครับ สำหรับกฎกติกานะครับ เพิ่นก็สิมีแขวนโคมไฟกลางคืนก็คงจะอลังการงามพอสมควรนะครับ นะครับ อันทางขึ้นนะครับ เอาบุคคลทั่วไปนะครับ คนละ 50 บาทนะครับ ผู้สูงอายุ 60 ถึง 70 ปี 40 บาทนะครับ นิสิตนักศึกษานะครับ 40 บาทนะครับ บัตรเข้าชมนะครับ กฎกติกานะครับ บุคคลทั่วไปนะครับ นะครับ ก็คงจะมีผู้พิการก็ฟรี ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปนะครับ ฟรีนะครับ ส่วนหนุ่มร้อยเอ็ดก็คงจะ 40 บาทนะครับ นะครับ นะครับ คันมีเวลาว่างหนุ่มร้อยเอ็ดก็คงจะขึ้นไปอยู่นะครับ เบิ่งด้านรอบๆ นะครับ นะครับ ของเบิ่งกันนะครับ เอาเดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้ยามเบิ่งเลาะๆ กันนะครับ ฮ้อน แดดฮ้อน คนนี้คงจะบ่ได้ขึ้นนะครับ มาเบิ่งหอต่างๆ สัญลักษณ์หอต่างๆ นะครับ นำหนุ่มร้อยเอ็ดว่ามีหยังแน่นะครับ เอาไปเบิ่งหอแรกก่อนนะครับ สัญลักษณ์ ครับ นี่ก็รูปหอชมเมือง หอดูดาวนะ นี่ของสหรัฐอเมริกานะ หอเบิร์ดนะครับ มันมีทั้งหมดจักหอก็คงจะได้เบิ่งกันล่ะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดจะถ่ายเบิ่งกันเป็นบางหม่องกันนะครับ ตัวนี้ก็ความสูงกะ เดี๋ยวหนุ่มลงไปเบิ่งว่าสูงเท่าใดนะครับ นะครับ ความจุดชมวิวกะไกลถึง 95 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สูงจำนวน 162 ชั้นนะครับ ความสูงกับ 828 เมตรนะครับ ความสูงนะครับ ก็ถือว่าสูงสุดนะครับ หอนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหอไอเฟลนะครับ หอไอเฟล อยู่น่าจะเป็นอยู่อังกฤษนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเริ่มเบิ่งใกล้ๆ กันนะครับ สัญลักษณ์กับโครงสร้างก็เป็นเหล็กนะครับ อยู่เมืองปารีสนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ ความสูงก็ 324 เมตรนะครับ ก็สูงพอสมควร ระยะมององศา 360 องศา จุดชมวิวนะครับ รอบเมืองได้นะครับ รวมมองไกลก็คงจะสูสีกับหอเบิร์ดนะครับ เอาครับ นี่ก็เป็นนะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ หอโหวดครับ มาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ มาเบิ่งเดินรอบๆ ชมบริเวณนะครับ บริเวณข้างหอโหวดก่อนนะครับ เอาแดดร่มลมตกก็คลิปต่อไปหนุ่มร้อยเอ็ดจะให้เบิ่งกันด้านบนนะครับ อันนี้ก็หอโตเกียวนะครับ สกายนะครับ อันนี้ก็ลักษณะหอโตเกียวสกายนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงกะ 634 เมตรนะครับ 634 เมตรนะครับ ความสูงนะครับ กับจุดรวมวิวก็ 160 องศานะครับ อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้หอโตเกียวนะครับ สกายทรีนะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันไปนะครับ ว่ามีหอหยังแน่ ตัวนี้ก็เป็นหอแคนตันทาวเวอร์นะครับ หรือกวางโจวนะครับ น่าจะเป็นของจีนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งว่าความสูงเท่าไหร่นะครับ สูง 604 เมตรนะครับ อยู่กวางโจวประเทศจีนนะครับ การระดับมองนะครับ สูงอันดับ 2 ของโลกนะครับ อันตัวนี้เป็นสูงอันดับ 2 ของโลกนะครับ ตั้งอยู่ในจีนนะครับ นะครับ หอต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของไทยนะครับ คิงทาวเวอร์นะครับ ของคิงทาวเวอร์นะครับ มหานคร น่าจะเป็นของไทยนะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าความสูง 314 เมตรนะครับ 314 เมตรนะครับ มองกะถึงหมดกะ 78 ชั้นนะครับ นั่นก็หอต่อไปนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็คงจะบ่ได้ไปนะครับ คงจะขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ เอาพ้อกันโอกาสหน้าต่อไป คลิปต่อไปนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ